สวัสดีครับ พบกับรักธรรมชาติทางกูแชร์ Channel กันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้เกิดจากสถานการณ์ภัยแล้ง และติดตามด้วยสภาพไฟป่า ที่คุกคามค่อนข้างรุนแรงทำลายผืนป่าทางภาคเหนือของไทยอยู่ในปัจจุบัน จนทำให้อดไม่ได้ที่จะเกิดคำถามว่าจำนวนป่าไม้ของประเทศไทยเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนกันนะ จากข้อมูลล่าสุดปี 2563 สำนักจัดการที่ดินป่าไม้ กรมป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ระบุว่ามีพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไทย 102,353,484.76 ไร่ คิดเป็น 31.64% ของพื้นที่ทั้งหมดของประเทศ ทำให้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ประกาศนโยบายป่าไม้แห่งชาติ เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่า ทั้งป่าเพื่อการอนุรักษ์และเพื่อเศรษฐกิจให้ไม่น้อยกว่า 40% ของพื้นที่ประเทศไทยข้อมูลระดับประเทศแสดง 10 จังหวัดที่มีสัดส่วนพื้นที่ป่าไม้ต่อพื้นที่จังหวัดมากที่สุดในประเทศไทยดังนี้ 1. แม่ฮ่องสอน 85.17 2. ตาก 71.95% 3. ลำปาง 69.89% 4. เชียงใหม่ 69.29% 5. แพร่ 64.85% 6. กาญจนบุรี 61.88% 7. น่าน 61.22% 8. ลำพูน 57.82% 9. เพชรบุรี 57.66% อุตรดิตถ์ 55.79% เพิ่มเติมข้อมูลต่างประเทศอีกเล็กน้อยครับ 10 ประเทศที่มีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุดในโลกได้แก่ 1. รัสเซีย 20.1% 2. บราซิล 12.2% 3. แคนาดา 8.5% 4. สหรัฐอเมริกา 7.6% 5. จีน 5.4% 6. ออสเตรเลีย 3.3% 7. คองโก 3.1% 8. อินโดนีเซีย 2.3% 9. เปรู 1.8% 10. อินเดีย 1.8% และประเทศอื่นๆ รวม 33.9% สำหรับปัจจัยที่ทำให้ป่าไม้ของประเทศไทยลดลง ประกอบด้วยหลากหลายปัจจัยด้วยกัน ดังนี้ 1. นโยบายต่างๆของภาครัฐ การพัฒนาพื้นที่ต่างๆของรัฐ เช่น การตัดถนน การขยายเส้นทาง การทำเขื่อน มักก่อให้เกิดการทำลายพื้นที่ป่าไม้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งกฎหมายของประเทศไทยไม่ได้เข้มงวดถึงขนาดมีมาตรการที่ทำให้เกิดการปลูกต้นไม้ทดแทนขึ้นมา อย่างเช่น กฎหมายของประเทศสิงคโปร์ที่กำหนดกฎเอาไว้ว่า หากจำเป็นต้องตัดต้นไม้ ผู้ตัดต้นไม้ต้องรับผิดชอบด้วยการปลูกทดแทนเสมอ ซึ่งหากไม่สามารถทำการปลูกทดแทนได้ ก็จะไม่สามารถทำโครงการนั้นได้เช่นกัน 2. การตัดไม้ทำลายป่าและการบุกรุกพื้นที่ป่า ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่านั้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนาน และยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยจากรายงานสถิติคดีการทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้ของกรมป่าไม้ แสดงให้เห็นว่าเกิดคดีการตัดไม้กว่า 100 คดีในแต่ละเดือน สำหรับคดีการบุกรุกป่านั้นก็มีสถิติที่น่าเป็นห่วงไม่แพ้กัน โดยมีตัวเลขคดีการบุกรุกป่ามากกว่า 100 คดีในแต่ละเดือนเช่นกัน 3. การเกิดไฟป่า ปัญหาไฟป่าที่เป็นผลพวงทั้งจากการกระทำของมนุษย์และเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่งผลต่อการลดลงของพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไทยเป็นอย่างมาก อาทิเช่น ข้อมูลจากส่วนควบคุมไฟป่า สำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า กรมป่าไม้ ระบุว่า ปี 2564 ภาคเหนือเกิดไฟป่ามากถึง 7,038 ครั้ง สร้างความเสียหายให้แก่พื้นที่ป่ามากกว่า 100,000 ไร่ ซึ่งปัญหาไฟป่าก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน 4. กฎหมายของประเทศไทย กฎหมายของประเทศที่มีอยู่นั้น เน้นส่งเสริมไปที่การอนุรักษ์ป่าไม้มากกว่าการเพิ่มพื้นที่ของป่าไม้ ทำให้จำนวนป่าไม้ของประเทศไทย เพิ่มขึ้นได้ไม่มากเท่าที่ควร ซึ่งหากในอนาคตมีการผลักดันเรื่องการทำป่าเศรษฐกิจให้มากขึ้น ก็อาจช่วยส่งเสริมหรือสนับสนุนให้เกิดการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ได้อีกช่องทางหนึ่ง